สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ArinFood Channel นะคะ วันนี้นะคะอลินก็มีเมนูปากหม้อญวนมาฝากค่ะ ปากหม้อญวนก็เป็นอาหารว่างของชาวเวียดนามนะคะ แล้วก็นิยมทานกันมากในประเทศไทยด้วยค่ะ ตัวแป้งเขาก็จะมีลักษณะบางและนิ่มนะคะ คล้ายๆกับข้าวเกรียบปากหม้อของไทยค่ะ ต่างกันตรงไส้และวิธีการรับประทานเท่านั้นเองค่ะ พร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมไส้ปากหม้อญวนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหมูสันในสับ 200 กรัมค่ะ เห็ดหูหนูนะคะ1เศษ1ส่วน2ถ้วยตวงค่ะ ต้นหอมซอย1เศษ1ส่วน2ถ้วยตวงค่ะ ผักชี 1ถ้วยตวงค่ะ กระเทียมสับ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยป่น 1 ช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอย ครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสภูเขาทองฝาเขียว 1 ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวแป้งนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแป้งข้าวเจ้า 60 กรัมค่ะ แป้งมัน 80 กรัม น้ำเปล่าที่อุณหภูมิห้องนะคะ 1 ถ้วยตวงค่ะ น้ำร้อนจัดนะคะ 1 ถ้วยตวงค่ะ น้ำมันพืชครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือป่นเศษ1ส่วน4ช้อนชาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะไปเตรียมแป้งปากหม้อญวนกันก่อนเลยค่ะ เริ่มจากแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งมันค่ะ เราก็จะเทลงไปในชามผสมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำที่อุณหภูมิห้องลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนจัดนะคะ เทลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมแป้งให้ละลายเข้ากันดีค่ะ เมื่อส่วนผสมแป้งละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมเกลือป่นลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ โดยปกติแล้วคุณสมบัติของน้ำมันนะคะ เขาจะไม่รวมตัวกับน้ำนะคะ เขาก็จะแค่กระจายตัวออกประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ก่อนนะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ ในระหว่างที่เราพักแป้งไว้นะคะ อลินก็จะเตรียมทำไส้ปากหม้อญวนไว้เลยค่ะ ก็จะตั้งกระทะนะคะ เทน้ำมันลงไปประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะใส่กระเทียมตามลงไปนะคะ เราก็จะผัดกระเทียมนะคะให้หอมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ เราก็จะผัดไปจนกว่าเนื้อหมูเขาจะสุกนะคะ เมื่อเนื้อหมูสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่เห็ดหูหนูตามลงไปค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมเขาเริ่มแห้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ผัดให้เขาเข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ ตามด้วยผักชีนะคะ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันค่ะ เตรียมไส้ปากหม้อญวนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเตรียมแผ่นแป้งกันค่ะ เราก็จะเทน้ำมันลงไปในกระทะสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็กลิ้งน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะ เมื่อกระทะร้อนแล้วนะคะ อลินก็จะตักแป้งใส่ลงไปประมาณ 1 กระบวยครึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะตักแป้งใส่ลงไปในกระทะนะคะ เราก็จะคนแป้งด้วยทุกครั้งค่ะ เพราะว่าแป้งเขาจะตกตะกอนนอนอยู่ด้านล่างนะคะ เราก็จะต้องคนแป้งทุกครั้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราตักแป้งใส่ลงไปในกระทะแล้วนะคะ เราก็จะกลิ้งแป้งไปมาให้ทั่วกระทะค่ะ ประมาณนี้นะคะ เมื่อแป้งเขากระจายตัวทั่วกระทะแล้วนะคะ แป้งเขาก็จะเริ่มแห้งค่ะ ให้เราสังเกตนะคะว่าแป้งเขาจะกลิ้งไม่ได้แล้วนะคะ เราก็จะนำฝามาปิดไว้ค่ะ แล้วก็จะใช้เวลาในการอบนะคะ ประมาณสัก 50-60 วินาทีนะคะ อลินก็จะใช้วิธีนับเลขเอานะคะ หลังจากที่ปิดฝานะคะ อลินก็จะเริ่มนับเลขค่ะ ก็คือเริ่มนับประมาณนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จนกระทั่งถึง 50 หรือว่า 60 นะคะ เมื่อครบแล้วนะคะ อลินก็จะเปิดฝาค่ะ แป้งเขาก็จะสุกพอดีนะคะ เนี่ยนะคะ เรากลิ้งแป้งไปมาแบบนี้นะคะ พอแป้งเขาเริ่มจะแห้งนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ เราก็จะเอาฝามาปิดไว้ค่ะ หลังจากที่เปิดฝาแล้วนะคะ เราก็จะเอาแป้งออกจากกระทะค่ะ โดยให้นำถาดนะคะ มาปิดไว้ที่ด้านบนของกระทะ แล้วพลิกกระทะคว่ำลงค่ะ แบบนี้นะคะ แป้งเขาก็จะตกมาอยู่ที่ถาดลักษณะแบบนี้ค่ะ การทำปากหม้อญวนในคลิปนี้นะคะ อลินก็จะใช้กระทะเทฟลอนในการทำตัวแผ่นแป้งค่ะ ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีอุปกรณ์ไม่พร้อมนะคะ หรือคนที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถใช้วิธีนี้ในการทำปากหม้อญวนทานเองได้ง่ายๆค่ะ เนี่ยนะคะ หลังจากที่เราเปิดฝากระทะแล้วนะคะ เราก็จะนำถาดนะคะ มาปิดไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็พลิกกระทะกลับด้านนะคะ คว่ำลงมาค่ะ เราก็จะได้ตัวแผ่นแป้งตกลงมาที่ถาดแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็จะออกมาได้ง่ายๆเลยนะคะ แผ่นแป้งเขาก็จะบางนะคะ แล้วก็เนื้อเขานะคะ ก็จะมีความนุ่มแล้วก็เหนียวด้วยค่ะ เตรียมแผ่นแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มห่อปากหม้อญวนกันต่อเลยค่ะ อลินก็จะตักไส้นะคะ ใส่ลงไปบนแผ่นแป้งค่ะ ปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ เราก็จะทำเป็นลักษณะยาวๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะม้วนแผ่นแป้งนะคะ ปิดตัวไส้แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าแป้งมันเยอะเกินนะคะ เราก็อาจจะเอามีดนะคะ มาตัดแป้งออกแบบนี้ก็ได้ค่ะ สูตรไส้ปากหม้อญวนที่อลินนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ รสชาติก็จะ มีความกลมกล่อมนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ได้ใส่ผงชูรส ไม่ได้ใส่ผงปรุงรส แล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ลองทำตามสูตรนี้แล้วชอบนะคะ ก็สามารถแวะมาคอมเมนต์นะคะ ที่ใต้คลิปได้ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ แผ่นแป้งเขาก็จะเหนียวแล้วก็นุ่มมากๆค่ะ ตอนที่เราห่อปากหม้อญวนนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องรอให้แผ่นแป้งเขาเย็นก่อนนะคะ จึงจะค่อยนำมาห่อไส้ค่ะ เพราะถ้าเราห่อตอนแป้งเขายังร้อนอยู่นะคะ ก็จะห่อยากค่ะ และแผ่นแป้งเขาก็จะขาดง่ายด้วยค่ะ อัตราส่วนผสมแป้งปากหม้อญวนที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็จะสามารถทำปากหม้อญวนได้ 7-8 ชิ้นค่ะ โดยกระทะเทฟลอนที่ใช้นะคะ ก็จะมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 8 นิ้วค่ะ ดังนั้นแผ่นแป้งที่ได้นะคะ ก็จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 8 นิ้วเช่นกันค่ะ สำหรับสูตรน้ำจิ้มปากหม้อญวนนะคะ อลินก็จะใช้สูตรเดียวกันกับน้ำจิ้มปอเปี๊ยะทอดที่เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอลินจะแปะลิงก์สูตรน้ำจิ้มไว้ให้ที่ใต้คลิปค่ะ ซึ่งน้ำจิ้มปอเปี๊ยะทอดที่เคยทำไปแล้วนะคะ ก็จะใส่หัวไชเท้าขูดเป็นเส้นๆนะคะ แต่สำหรับน้ำจิ้มปากหม้อญวนในวันนี้นะคะ อลินก็จะใส่แครอทขูดเป็นเส้นๆเพิ่มลงไปด้วยค่ะ สีสันเขาจะได้น่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนความเผ็ดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดมากนะคะ ก็สามารถเติมพริกลงไปเพิ่มก็ได้ค่ะ สำหรับเมนูปากหม้อญวนนะคะ ที่อลินนำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ลองทำตามดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อลินด้วยนะคะ เพื่อนๆยังสามารถติดตามสูตรอาหารต่างๆ ได้ที่ Facebook Fanpage ชื่อว่า arinfood ได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะ แล้วกลับมาเจอกับอลินได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ